สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้
เนี่ยครับ
งานล่างงานหลวงครับ
<laughs>
ด่วนๆมา
ผิดแผนตอน 1:30 ฮะ ก็จริงๆผมต้องจะไปเขาพระจันทร์ครับก็เตรียมของเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วตื่นมา เจ็บเล่นนี่ <laughs> เร็วกิ่งแล้วมันเจ็บตรงนี้หมดเลย
ชวนแกมาเนี่ยแกเตรียมแล้วแกไม่มีสนามซ้อม
นอนปวดทั้งคืนเลยก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนมาซ้อม
แกซ้อมแต่ถนน
เขามะค่าวังน้ำเขียวใกล้ๆแล้วกันดูแล้วก็น่าจะรอดอยู่ดูสภาพแล้วถ้าไปเขาพระจันทร์น่าจะไม่รอดกลับมา
แกซ้อมแต่ถนนพี่แกไม่มีสนามแบบเทรลโคราช
ก็เลยโอเคแล้วกันและก็ดีครับเปิดซิงทางใหม่ไม่เคยมาเหมือนกันเดี๋ยวจะดูว่าเส้นทางที่เป็นไง
ปกติแกจะไปแบบ จังหวัด แล้วแกบอกอยากอยู่ในโคราช
เดี๋ยวคุยอาดีเราก่อน
แล้วแกไม่รู้ว่าแบบ
อาดีครับ
พวกผมเขา
อาดีครับ อาดีแบงค์อาดีแบงค์อาดีสนามนี้ฮะอาดีแบงค์อาดีแบงค์ว่าไงฮะแนะนำเส้นทางหน่อยครับ
ยุงกัด ยุงไม่ได้เอายากันยุงมาโคตรซวยเลยยุงกัดอยู่ตอนนี้
เอาละ อาดีแบงค์ไม่บอกแบตเตอรี่เกียร์ด้วยอุปกรณ์บังคับก็ไม่เอามา
ลืมอ่ะไม่มีฮะไม่มีตอนแรกก็คิดว่าเขายายเที่ยงไงเอาไปมาเอ้านี่มันป่าจริงนี่หว่า ลืมเอามา
เราจะเจออะไรบ้างครับ อาดีสนามนี้
ไม่รู้เหมือนกันนะคิดว่าน่าจะเจอตากับยายเก็บเห็ด
<laughs> โอเค
แน่นอนนั่นอันนี้แน่นอน
โอเคครับเดี๋ยวเราสมาชิกคนหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะ จ็อกไปแล้วกัน ยังไม่รู้จะเจออะไรบ้างก็เจอข้างหน้าแล้วกันครับโอเคครับสวัสดีครับ โอ้อากาศดีฮะ อาดีเราเลย เป็นไงครับ
ใช่ผมปั่นจักรยานมายัง
เหนื่อย
แต่เขาบอกว่าตรงนี้ก็มีร้านค้าหนูรอร้าน
ใช่ไหม ตัวร้อยป่ะ
เป็นไงครับเป็นไงครับมาครึ่งทางแล้วครับโอเคเป็นไงครับ
ตอนนี้ยังโอเคครับแต่ขากลับไม่น่าแล้ว ลงอย่างพลิ้วเลย
ก็
ถ่ายนู่นก็ได้
สัมภาษณ์ก่อนเลยขากลับคิดว่าจะเป็นไงครับนัท
หนังชีวิตพี่
ช่วงแรกนี่หนังตลกเนาะ
หนังตลก comedy เลย
คิดว่าเหนื่อย
หลังนี่ดราม่าแน่นอน
ช่วงหลังดราม่า
เดินสายหน้ากันแน่นอน
ก็ตรงนู้นจะเป็นอ่างเก็บน้ำอะไรนะลำเชียงสานะครับแต่ว่าเขาไม่ให้เราเข้า
แต่เราก็เดินผ่านมาแล้ว
แต่เราก็ไม่รู้เราจะเข้าไปทำไมเหมือนกัน แต่เราจะ ลงไปข้างล่างนู้นนะครับ
เพื่อไปเขื่อน
เพื่อจะไปซื้อเพื่อจะไปนั่งกินเป๊ปซี่นะฮะ <laughs> โอเค 7:45 ฮะเดี๋ยวไปต่อพักแป๊บหนึ่งโอเคครับ คนรีวิวสนามบอกว่าเส้นทางร่มรื่นนะฮะ ต้นไม้ปกคลุมตลอดทางแดดไม่มี ชีวิตครับ แดดยาวๆลงข้างล่าง โอ้ย แม่งร้อน ไปไปไปเราอยากจะลงข้างล่างจะมีร้านค้านะครับมี CP หรือเปล่าจะไม่รู้ไม่เคยมา ครับตอนนี้มาถึง CP นะฮะ
เดินไม่ได้
CP โอ้ CP ได้ขวดนี้น่าจะมีแรงขากลับนะ
เติม
ครับ ก็วิ่งลงลูกอ่างเก็บน้ำมาก็จะมีร้านค้าตรงนี้นะครับมีเป๊ปซี่มีน้ำเย็นขายนะฮะขนมขายเพียบเลย เป็นไงครับก๊อต
ขามาโอเคครับแต่ขากลับเดี๋ยวดูหนังชีวิตหรือเปล่า
ได้หยิบยาก
ขากลับคิดว่า เดินครับไม่คิดอะไรเยอะเดินเดินเดินกลับ โอ้ยแต่ทางสนุกฮะก็วิ่งเร็วได้ดาวคิวได้มีขึ้นเขาคือ มาก็ได้ครบอยู่อาจจะไม่ชันเร็วร้ายไม่ชันโหดร้ายแต่ก็สนุกครับมาวิ่งดู เดี๋ยวยังไม่สุดทางเดี๋ยวต้องไปสุดทางก่อนผมจะให้ดูว่าจุด ยูเทิร์นเราจุดเช็คอินเราอยู่ตรงไหนนะครับครับ ตอนนี้เราก็อยู่กิโล
ที่พอ
คิดตอนนี้ผม13.7แล้วเนี่ย
ประมาณเท่ากันพี่เขาจะโลที่14 ละ
ไม่ใช่ไงก็กลับอีก 14
ใช่
ตอนนี้เราอยู่ที่สันเขื่อนแล้วนะฮะ โหแม่ง ก็ เกณฑ์ตอนนี้ก็น่าจะเกือบ500ฮะคิดว่า โอเคก็ถึงสันเขื่อนละเดี๋ยวไปต่อ ตอนนี้ก็ถึงแล้วครับยอดสันเขื่อน โอ้ยเหนื่อยมากเลย โอ้14 กิโลฮะจุดนี้ณจุดนี้เราเจอ แดดเต็มๆนะ ก็มาถึง อ่างเก็บน้ำแล้ว นะครับ พอเสียงหอบก็รู้ว่ากูเหนื่อย <laughs> ก็เราวิ่งมาจากตรงนู้นนะฮะตรงที่เป็นสันเขาตรงนู้นฮะวิ่งจากตรงนู้นมาแล้วก็อ้อมมาแล้วมาถึงจุดตรงนี้ที่เรายืนอยู่
อันนี้คือเขื่อนอะไรลำเชียงสาใช่ไหม
อันนี้คือเขื่อนลำเชียงสาครับ โอ้ย เหนื่อย โอ้วิวดีฮะวิวดีฮะอากาศใช้ได้เลยถือว่าอากาศดีเลยแหละ ครับเมื่อกี้ก็ไปผจญภัยมานิดหน่อย โอเคครับเดี๋ยวกลับขึ้นทางเดิมแล้วครับ เป๊ปซี่สำทางนะ วิ่งมา18 โลโอ้โห วุ้นๆเนี่ยแบบเชี่ย เอาเบียร์เย็นๆมาแลกกูก็ไม่ยอมตอนเนี้ย มีแรง
คลิปนี้ตามหาสายป่านใช่ไหมครับ
ใช่ครับสายป่านสายป่าน
โอ้สดชื่น ขากลับอีก15 โล ตายแน่กู จะถึงบ้านกี่โมงเนี่ย
เดี๋ยวไว้บ้านนี่ต้องแบบแช่น้ำแข็งทั้งตัว
เฮ้ยมิรินด้าอะไรวะ อ๋อแตงโม
ชื่นใจ
ไปเสาร์ได้วันเดียว
อ่ะครับเป็นไงครับสัมภาษณ์หน่อยหลังจากมาครึ่งทางแล้วเราเดี๋ยว
โดนหลอกมาเชือดครับผม
ใช่ค่ะวันเสาร์มันจะเป็น
ตอนแรกบอกว่าสุดตร
long trail อย่างเงี้ยค่ะแต่มัน
งนี้ครับแล้วก็เดินไปนู่นต่อ
ก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้างตามอัตภาพ
ตอนนี้ก็น่าจะไปกลับประมาณ30 โล
ตามชีวิต
ตามหาสายป่านนะครับผมคลิปนี้
ยังไงครับทริปแรกวันนี้
ดีค่ะสนุกค่ะเป็นครั้งแรกที่มาเลย
สนุกไหมฮะ
โดนหลอกมาเชือด
ก็ไม่มาอีกแล้วหลอกหลอกหลอก
โดนหลอกมาเชือด
ว่าไงครับ
ก๊อฟหลอกมาค่ะ
เดี๋ยวผมถามสปอนเซอร์ก่อนตกลงเราจะจัดไหมเขามะค่าเทรลที่เราคุยกันไว้
เอาไหมเอาระยะ100เลยไหม
คุยไปคุยมานี่ทะลุคอนบุรีเลยเนี่ย
ดู ได้แล้วเนี่ยวิ่งประมาณว่าจัดงานวิ่งสี่อำเภออะไรเงี้ย
ได้อยู่ได้อยู่
จัดวิ่งห้าเขาห้าเขื่อน
หาเขาห้าเขื่อนโอ้โห
อย่าตะเลิดเด้ออยู่ฝั่งขวานะประตูเปิดอยู่ผมก็เดินตะเลิดบ้าน
เอาต้าเนี่ย ก็ โลที่25แล้วครับนี่5 โล เดินยับเลย โอ้ยแดดมาด้วยเหนื่อยมากเลย เพื่อนๆเข้าไปกันหมดแล้ว เขาไปกันหมดแล้ว ไม่มีใครรอมเลย ไม่เป็นไรครับก็ จอกเดินไป เดี๋ยวก็ถึง ครับตอนนี้ก็ ครบระยะไปที่เรียบร้อยแล้ว30 กิโลกว่าๆนิดๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาถาม finisher นะฮะ finisher วันนี้เป็นไงบ้าง finisher วันนี้เป็นไงบ้างครับความรู้สึก finisher วันนี้
สนุกครับสนุกมาก
finisher วันนี้ครับเป็นไงครับสนุกไหมครับ
สนุกสนุกครับทาง
วิ่งตากแดด
เพลิน เพลินดี
อย่าหาทำ
นี่ครับ ID ของเราครับผม
อย่าหาทำ
สนุกไหมครับวิ่งไม่รอใครเลย
สนุกมากเลยครับ เข้ามาคิดว่าจะเอาให้จบก่อน5 ชั่วโมงก็
ได้ไหมครับตามเป้านะฮะ5 ชั่วโมง
ตามเป้า
มี finisher 5 ชั่วโมง4 คนนะครับวันนี้
4 ชั่วโมง4 ชั่วโมง
3เฮ้ย
คนนู้นก็ทำอะไรนะ
แก้บนค่ะ
วิ่งแค่ปวด
เหนื่อยไม่พอใช่ไหม
ขาดนิดนึงฮะ
เหนื่อยไม่พอใช่ไหม อ๋อคนนั้นก็เหนื่อยไม่พอวิ่งต่อ
เดี๋ยวค่อยแดกไอ้เหี้ยตอนนี้
เป็นไงครับเหนื่อยไหมครับ
กำลังดีค่ะกำลังดี
กำลังดี ครับ ก็เหนื่อยอะก็เหนื่อยฮะ ไม่มีอะไรมากสั้นๆก็เหนื่อยครับก็ จะวางแผนใหม่ต่อไปน่าจะสตาร์ทเช้ากว่านี้สักหน่อยสักชั่วโมงนึงน่าจะดีเพราะอย่างน้อยกลับมาครึ่งหลังก็จะได้ไม่เจอแดดมาก คือเราสตาร์ท6 โมงกว่าๆแดดมันค่อนข้างแรง ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรครับวันนี้ก็มาถือว่ามา test route แล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆของเส้นทางด้วยก็สนุกครับวิ่งดีก็เก่งก็น่าจะอยู่ประมาณ700นิดๆนะฮะ30 โลระยะกำลังสนุกครับ <laughs> โอเคครับไว้วันหลังเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ